Samsung Galaxy เอส สาม
เบรกนี้ต้องถามแต่ละท่านว่าเคยโดนแซงคิวบ้างหรือเปล่า
ค่ะ เดี๋ยว
เอ
ตลอดเวลา
้ยเคย
ในเซเว่นนี่แหละ
ปกติ
บ่อยๆใช่
แต่อย่าไปแซงเขาแล้วกันใช่ไหม
เอออ่า
ปกติเนี่ยเราไปแซงเขาอัน
อ้าว
อ่า
นี้พูด
แล้วกัน
อ้าว
ตรงๆ
อ่าอ่า
เหรอ
เออ
อ่า
เออ
อ่ะแล้วบอกเขาให้รู้ตัวหรือเปล่าเฮ้ยนี่คุณมาแซงคิวเราน่ะ
บอกบอกผมเป็นคนบอกเลยว่าอย่าแซงคิว
ครับ
ทำยังไงพูดเลยอย่าแซงคิว
โทษนะครับคุณหน้าตาดีมากแต่มารยาทคุณแย่มากเลยครับ
โอ้ยาวจัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แรงอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องพูดถ้าไม่พูดเนี่ยมันจะไม่เข้าไปในสมองแล้วเขา
เหรอ
พี่ย่า
แล้วเขาก็จะแซง
พี่ย่า
เคยเคยเคยโดนแซงแต่ก็พูดนะ
แล้ว
พูดว่าไงธัญญาพูด
เออ
คือ
ว่าไง
คือตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเป็นที่ต่างประเทศตอนนั้นไปอเมริกาแล้วเหมือนคนเขาต่อคิวเรียกแท็กซี่กันอะแล้วมันมีคนจัดคิวแล้วมันมีฝรั่งคนหนึ่งผู้หญิงเดินมาบอกว่าเปิดตังค์ให้ดูให้คนจัดคิวอะแล้ว
อืม อ่า
อืม
บอกว่าขอคันคันต่อไป
อุ้ย
อ๋อเหรอ
โ
อ๋อ
ใช่
ห
อ๋อมันมีเมืองนอกก็มี
เราก็เลยเราก็เลยว่าคนที่จัดคิวว่าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงเขาก็เลยบอกว่าแล้วไงยูก็ได้ขึ้นคันต่อไปนี่
อืม
โอ
ฝรั่งก็มีเหมือน
เนี่ยเออ
อ่ะฝรั่งก็
กันนะ
ม
มีเหมือน
มี
เอี อไอซ์เคยไหม
น้องไอซ์
เคยสิครับคือจริงๆในบ้านเราก็คงมีหลายอย่างอย่างแบบสมัยก่อนขึ้นรถเมล์ขึ้นเรืออะไรเงี้ยก็บ่อยๆแบบพอเรือเทียบท่าปุ๊บรถเมล์จอดเทียบท่าปุ๊บก็กรูขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าไม่มีการเข้าคิวด้วย
พี่ตั๊กก็ต้องพี่ตั๊กพี่
ใช่
พี่แต่พี่ไม่กล้าว่ากลัวเขาด่า
ตั๊กพูด เอาอย่างนี้
ล่าสุด
ล่าสุดล่าสุดนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับสถาปัตย์เนี่ยนะฮะ
ว่า เออ
ของเออสถาบันเทคโนโลยี
ครุศาสตร์สถาปัตยกรรมสถาบันเทคโนโลยี
ยกรรม นะฮะเทคโนโลยี
พระจอมเกล้าเจ้าคุณ
พระจอมเกล้า
พระจอมเกล้า
ทหารลาดกระบังยาวมาก
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ถูกต้อง
อ่า
เขา
ยาวหน่อย
คิดวิธีทำให้คนเนี่ยไม่แซงคิว
ครับผม
ระหว่างรอรถได้แล้วนะ
เออทำไง
ยังไงยังไงยัง
ยังไง
นี่ไงนี่ไง
ไง
คะ
อ่ะคุณดูคลิปนี้ดีกว่า
ดูรูป
อ่า
นะฮะจะสังเกตอย่างแรกเลยเนี่ย
โอ้
ครับ
นะครับคนจะไปยืนต่อคิวตามจุดหรือเปล่า ไปดูกัน
เออเออเออ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวลองดูสิ
นี่
อ๋อเหมือน mark ไว้ให้ใช่
เขาทดสอบโดย
มาร์กไว้
ไหมครับ
การวางตัวเลข
เลยหนึ่งสองสาม
วาง
เขาวาง
ไว้ที่
ตัวเลข
ตัวเลข
พื้นเพื่อ
ให้คนไป
เออ
กำหนด
ยืน
ถูกต้อง
จุดใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
และสังเกตดูว่าคนจะไปยืนต่อคิวตามจุดอ่
เออ
อืมก็มา
อ๋
า
จริงๆนะครับ
เขา
นั่นไง
อเขาก็ยืน
ก็ยืนกันเนาะ
พอ
นะ
เขาก็ยืน
คนเห็นเลขก็ไปยืนตามจุดเลยไง
เขา
ครับ
ว่า
ใช่ไหมฮะ
ก็ยืนนะ
อ่ะคุณดูนะคนเขาก็เริ่มมายืนต่อคิวกันแต่ตรงที่จุดวางตัวเลขจนกลายเป็นเรียงคิวขึ้นรถไปเองนั่นแหละ
เออ อ่
อ๋
คือมันจะ
า
อ
automatic ของมันเอง
อ่า
นะครับที่จริงแล้วการวางหมายเลขแบบนี้ก็ดีนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับสามารถนับจำนวนคนที่มาใช้บริการในแต่ละวันได้ด้วย
ครับ อ๋อ
ว่ามันมีกี่คน
อ๋อครับ
แล้วคนเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยคิวของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
พอให้มีตัวเลขปัจจุบันเนี่ยที่ที่เขาให้ยืนเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยมันไม่มีตัวเลข
มันไม่มีเลขก็มั่ว
มันเป็นกลุ่มก้อนมันเป็นกลุ่มก้อนเกินไป
อืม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 
อืม
งั้นแสดงว่าที่เราแซงคิวกันเนี่ยเป็นเพราะพฤติกรรมความเคยชิน
ครับผม
ใช่
พอเรามีเลขเราก็รู้สึกอ๋อมีเลขเราก็ยืนตามเลขเพราะเราเพราะคน
เออ
อ๋อ
ไทยเราไม่ได้ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก
อาจจะต้องฝากไว้หน่อยต้องขอบอกว่าน้องๆนักศึกษาจากคณะครุศาสตร์สถาปัตยกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระพระจอมเกล้า
อืม
พระจอมเกล้า
เจ้าขุนทหารลาดกระบังเนี่ยน้องเจ๋งมาก
เจ๋ง
อยากให้
อืม
มากเลย
พัฒนาต่อไปแล้วมาบอกเราด้วยเราจะได้นำเสนอต่อคือพี่ตั๊กสังเกตไหมว่าหลายๆแห่งเซเว่นหรือห้างเฮิ่งเนี่ยมันไม่มีคิวอย่างชัดเจนไง
ไม่มีคิว
ครับผม
ต้องถามเขาเขาเมื่อก่อนขึ้นรถเมล์เป็นยังไง
ก็
ขึ้นรถเมล์ขึ้นเรือ
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าพอรถมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็กรูเพราะว่าอยากที่จะขึ้นไป
กรูใช่ไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยในบางจุดเนี่ยมันคงไม่สามารถที่จะติดป้ายอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยได้
มันก็
ครับ
ไอ้ว่ามันคงต้องปลูกฝังในเรื่องของจิตสำนึก
เสียเวลาด้วย
อ่ะ
ตรงนี้เหมือน
ใช่
ค่ะ
กัน
พี่ตั๊กบอกก่อนเข้ารายการว่าต้องยังไง
ต้องปลูกฝัง
ครับผม
นะฮะ
ไอ้ไอ้ลายได้ไห
เออ
อ่า
มลายเป็นเป็นเส้นก็ได้เหมือนกัน
เออ
อ่า
มีผลแต่จริงๆต้องปลูกฝังตั้งแต่ครอบครัว
เออเออ
ครับผม
ถ้าพ่อแม่แซงคิวลูกก็แซง
พ่อแม่แซง
ใช่
คิว
คิวลูกแซงพี่เคยเจอเนี่ยนะไปไปซื้อของแล้วเด็กหกขวบเนี่ยเขากำลังแซงคิวแซงพี่ไป
ใช่
อืม
คุณแม่บอกหยุด ไปต่อคิวเพราะว่าดูโอ้นิยมมากเลยคุณแม่ท่านนั้นน่ารักมากเลยลูกก็เดินไปต่อข้างหลังพี่น่ารักมากต้องต้องต้องแก้ในครอบครัว
เออดีมาก เออ ผมหวังว่าใครที่ดู ดูรายการเราในเช้าวันนี้อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดเที่ยงนี้คุณจะไปซื้ออาหารต้องไปเข้าคิว
อืม
เข้าคิวเถอะครับ
เข้า
ครับผม
อย่าแซงคิวเลย
คิวเถอะ
เริ่มต้นที่ตัวคุณเองก่อน
อืม
ผมจำได้ตอนสิบกว่าขวบเนี่ยไปที่โนตรดามที่ฝรั่งเศส
อืม
เข้าคิว เออมันมีวิหารเนี่ยมันต้องมี enter กับ exit
อืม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 
อ่าอ่าอย่างนั้น
ผมกับคุณแม่ผมจำได้เป๊ะเลยมันต้องเข้าเป็นสิบ สิบนาที
ครับผม
ก็ยืนเข้าคิวกันปกติ อยู่ๆผมได้ยินเสียงทัวร์ไทย ถือธงไทยสะบัดมาเลย เชิญทางนี้ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ คนไทยมาทางนี้ค่ะ นี่คือ entrance ทางเข้า นี่คือ sortie เอ่อเอ่อทางออก exit เราเป็นคนไทยเราไม่ต้องเข้าคิว
อ่า
enter เราเข้าคิว exit ได้เลยค่ะ
ว้าวจริง
ทำกันทำไมอ่ะ
แล้วก็เดินสวนเข้าไปเลย
โอ้โห
สิบกว่าชีวิตทัวร์ไทยเข้าไปในทางออก
อายเขาจัง
ฝรั่งเห็นแล้วมึนตึบนี่คือทัวร์ไทย
โอ้โห
เอาง่ายๆสิ่งหนึ่งที่ประทับใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมประเทศไทยตอนน้ำท่วมแย่งกันซื้อน้ำซื้อของกันสู้ตาย
หรอ
อ่า
ญี่ปุ่นน่ะทุกคนต่อคิวแล้ว
ใช่
นี่
ค่อยๆแบ่งกันซื้ออ่ะ
นะฮะ
เป็นลมก็ยังต่อคิว
เอ อ
อืม
อ่ะ
มันมันเริ่มที่ตัวเรานะครับ
เริ่มที่ตัวเราขอให้เริ่ม
ใช่ค่ะ
เออ
ที่ตัวเราก่อนนะคะ
อ่า
ก่อนปิดเบรกในช่วงนี้เราไปดูภาพนี้กันนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ภาพอะไรครับพี่ อ่าอ่า
นะคะลองดูสิคะ
ภาพนี้
อ่าเอาภาพมาอ้าว
คือภาพ อะไรฮะ
ไม่บอกถ้าอยากรู้ว่าภาพนี้คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาเฉล
อะไรอ่ะ
ช่วงหน้ามาเฉลยค่ะช่วงหน้า
ย
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันครับ